ปังไม่ไหว ลุคล่าสุดยางซูบิน เป๊ะเวอร์ หากนึกถึงเน็ตไอดอลสายกินคงหนีไม่พ้นยางซูบิน สาวสวยชาวเกาหลีใต้ที่เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนักของใครหลายๆคน เนื่องจากสาวซูบินสามารถเอาชนะใจตัวเอง และมีวินัยจนลดน้ำหนักมากกว่า สี่สิบห้า กิโลกรัมภายใน สอง ปี โดยเริ่มแรกนั้นสาวซูบินมีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลกรัม โดยเธอเป็นโรคอ้วนตั้งแต่เด็กจนเสียสุขภาพ จากนั้นเมื่อเธออายุ ยี่สิบหก ปี ก็เริ่มใส่ใจสุขภาพ และดูแลตัวเองอย่างจริงจังมากขึ้น ทั้งออกกำลังกาย ควบคุมอาหาร และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์จนทำให้มีรูปร่างที่เปลี่ยนไปจากเดิม ซึ่งตอนนี้น้ำหนักก็เหลือเลขสองหลักไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่ผ่านมา สาวซูบินก็ได้เผยลุคล่าสุด อวดหุ่นสุดเป๊ะ กล้ามแน่น หน้ากระจก เทียบตำแหน่งเดิม เพื่อให้เห็นความเปลี่ยนแปลงตลอด สอง ปี ผ่าน ไอ จี ของเธอ พร้อมกับระบุข้อความว่าพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบ จะเจ๋งขึ้นแค่ไหนกันนะ และก้าวหน้าเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน รวมกันเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆแห่คอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม บางคนก็ชื่นชมที่สาวซูบินกลายเป็นแรงบันดาลใจให้หันมาดูแลตัวเองนั่นเอง